ไปนำทางไปเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้
อุ้ย
เยี่ยม
มากี่
ก็เหลือคันนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กับผมช่องพี่เลิฟระดับเกือบโลครับ นี่
เอาเลือกอะไรครับเลือกเลยครับ
เตรียมตัวออกเดินทางครับ
ใครคิวเลยคิวไหนไปเลยเออ
ทีนี้เข้าร้านค้า ทีนี้เข้าร้าน
ไล่ไล่เข้ามาเร็วให้ทันแล้วกันเด้อ
ตรงไหนไปตรงไหน
มา เจอกันหลังโฮมโปรครับพี่น้องนะ ใครมาอู้ โอ้ แกล้งอีก เอา อู้ วู้ แน่ ก็ ลุยกันเลยครับก็เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราวิ่งกันเข้าเมืองกันเจ็ดคันนะครับตอนหลังเลิกงานนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรถหมุนน้อยร้อยท่อนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เทกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ หลัง โฮมโปรครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชม กัน อ้าว นี่ครับก็ นะครับ ซอยข้างโฮมโปรนะครับนี่ นี่ ตามเสียหมูไปครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ หน้างานของเรานะครับ โอ้ใครมารออยู่ที่หน้างานแล้วเนาะ ก็ไปชมครับ ก็ฝากทีมงานน้องใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมดีเจริญทรัพย์นะครับ ทางก็ หินคกเลย ไงกุ๊บครับไงกุ๊บ ด้านหน้าก็เสียหมูนะครับ นี่ ก็ที่เรามา เคลียร์ลิงไว้เมื่อคืนนะครับ นี่นะครับก็ถึงแล้วนะครับหลังโฮมโปรครับ ก็ใครดู เอฟ ซี ยังไงก็เข้ามา เล่นมาทักทายได้นะครับหลังโฮมโปรครับ ถึงแล้ว นี่ ถึงหน้างาน โอ้โห คันแรกก็เสียตั้มมนาวันนะครับเป็นเมก้านะครับลูกค้าเสียอันด้านหน้าก็เสียหมูนะครับ คันที่หนึ่งครับ เรียบร้อย คิวต่อไปหมูน้อยครับหมูน้อยร้อยท่อครับนี่ นี่เสียเต๋ามาแล้วครับเสียเต๋าแล้วก็ฮีโน่ ตะโอนครับ เทเสร็จเรียบร้อยไปแล้วสองครับคันที่สามก็เราเทนะครับ เรียบร้อย เอาเดินทางกลับครับเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ อยู่แยกโรบินสันนะครับเส้น สุรินทร์สีขาวนะครับเสียหมูครับเสียหมูติดไฟแดง อ้าวใครมาขี่อยู่ด้านหน้าเนี่ย อ้าวไฟเขียวครับไป
สวัสดีน้องของพี่พี่ต่อดีครับผม เราจะวิ่งเข้าเมืองช่วงเย็นๆนะครับพอดีจ่าไม่ค่อยอยู่ ทำงานเสีย นอจริงๆผมไม่ค่อยมีงานที่ไหนก็ ออกรถใหม่มาไม่มีในหน้ากับเขาเนาะก็อาศัยทีมงานของเราช่วยกันหาดี
โอ้โอ้โดดเลย ตามเสียหมูไปครับ
ก็จะตอนสองทุ่ม มามันก็ยังสเปนแล้วมันมาไม่ได้กันปัดปัด
เดินทางกลับโบ ของเรากันต่อ
นี่ไล่คอมเร็วไม่ทันครับคอมเร็วไปเร็วจัด
แน่
ไล่กันแล้ว
นี่
โอ้ยไอ้น้ำเงินสู้ไอ้ชมพูไอ้ชมพูอยู่หลังเขา
โอ้เสียหมูหนีครับโอ้ไล่กันแล้ว เอา โอ้ ไฟขึ้นสามดวงแล้วครับ เกินหกสิบครับตอนนี้ โอ้หนีแล้วเสียหมูหนีแล้ว โอ้ภาพไม่ชัดแล้ว โฟกัสแล้ว
คุยหรือเปล่า ก็ต้อง อย่างวันนี้เป็นผมผมก็คิดเหมือนกัน รับรถตู้มาเยอะไม่ค่อยได้เที่ยวอีกวันนี้ แล้วอีกอย่างไหนจะต้องหมุนค่าน้ำมันอีก หมุนค่าน้ำมันค่ากับข้าวอีกมันไม่ใช่ง่ายถ้าวิ่งไม่เงินเงินเงินสดทั้งหมดมันก็ดีไปอย่าง ถ้าได้เงินเซ็นมานี่
เอาเอา โอ้ลั่นเลยเสียหมูลั่นเลย นี่
เรากับป่า
แรงแรงแรงจัดเสียหมู
ไหนจะค่าลูกน้องอีกหรือว่าค่าโน่นอีก หลายอย่าง
ปะบอกเลยเราเสียหมู โอ้ เอาเซคมเร็วแล้วเอ้ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่องพี่เลิฟดั้มเกือบหล่อด้วยครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ